คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเร่งฟื้นฟูศูนย์พักพิง ผู้หนีภัยการสู้รบชั่วคราวบ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 เดือน เพราะว่าบ้านเรือนในพื้นที่เสียหายจากเพลิงไหม้ไปไม่ต่ำกว่า 420 หลัง ความท้าทายอยู่ที่การขนส่งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะนำไปก่อสร้างบ้านเรือนใหม่ เพราะว่าต้องผ่านเส้นทางทุรกันดารในขณะนี้ผู้หนีภัยการสู้รบอาจจะต้องลำบากมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ฤดูฝน ติดตามรายงานจากคุณธนิดาสุดสวัสดิ์ค่ะ
ความเสียหายเป็นวงกว้างของเหตุเพลิงไหม้ที่เผาผลาญบ้านผู้หนีภัยการสู้รบจำนวนกว่า 400 หลังคาเรือน โรงพยาบาล โรงเรียนอีก 2 แห่ง รวมถึงโกดังเก็บสต็อกข้าวสาร เครื่องอุปโภคบริโภค ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน จึงไม่ใช่เรื่องง่ายนักสำหรับการฟื้นฟู ให้ทุกอย่างกลับคืนสู่ภาวะปกติ รวมถึงการสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ประสบอัคคีภัย การจัดหาวัสดุก่อสร้างสำหรับบ้านที่ถูกเพลิงไหม้กว่า 400 หลังคาเรือน รวมถึงการขนส่งเข้ามาในเส้นทางที่ทุรกันดารซึ่งต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือน จึงอาจจะทำให้ผู้ลี้ภัยส่วนหนึ่งจะยังไม่มีบ้านพักอาศัยได้ทันฤดูฝนในปีนี้ค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากผู้ประกอบการซึ่งประมูลการจัดหาวัสดุก่อสร้างให้กับศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้ จะต้องใช้ระยะเวลานานในการจัดหาไม้ไผ่สำหรับสร้างบ้านที่ต้องใช้มากถึง 100,000 เล่ม ไม้ยูคาลิปตัสอีกกว่า 8,000 ท่อน ซึ่งเป็นการขนส่งวัสดุก่อสร้างล็อตใหญ่บนเส้นทางที่ทุรกันดาร
ตอนนี้มันอยู่ที่เรื่องจัดหาวัสดุก่อสร้าง ซึ่งที่เนี่ยเป็นหนทางลำบากมาก ก็จริงๆผมคิดว่าคำนวณดูประมาณสักจริงๆเนี่ยบ้านที่เสียหายที่เท่าที่สำรวจกันมา 420 หลัง หลังหนึ่งปกติเขาจะให้หลังเล็กประมาณหลังละ250 เล่ม แล้วก็ไม้ยูคา 18 เล่ม ก็จริงๆไม้ไผ่ก็ประมาณเกือบแสนเล่ม ซึ่งแสนเล่มเนี่ยถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยไม่มีปัญหา 2 เดือนก็เสร็จ แต่ที่นี่ปัญหาอยู่ที่การขนส่ง ผมคิดว่าประมาณสัก3 เดือน
ขณะเดียวกันสิ่งที่เร่งด่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเร่งก่อสร้างโกดังเก็บข้าวสารและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพราะภายในเดือนหน้านี้จะต้องเป็นช่วงเวลาของการเก็บข้าวสารและเครื่องอุปโภคบริโภค ไว้ให้เพียงพอต่อการแจกจ่ายให้กับผู้ลี้ภัย ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวตลอด 7 เดือนในช่วงฤดูฝน
4 เดือนละ 40,000 โล 6 4 24 240,000 โล แล้วก็ประจำเดือนอีก 1 เดือนอีก 40,000 โล แล้วที่นี่เขาจะมีสต็อกเผื่อไว้สำหรับ 10% สำหรับคนที่เผื่อมีอุทกภัยหรือว่าอะไรภายในเขาต้องมีเผื่อ 10%
สำหรับสิ่งที่จำเป็นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านแม่สุรินทร์ยังต้องการในขณะนี้ คือน้ำดื่มสะอาดสำหรับผู้ลี้ภัยและเจ้าหน้าที่ เนื่องจากระบบประปาภูเขาถูกเพลิงไหม้เกือบทั้งหมด นอกจากนั้นยังต้องการยารักษาโรค รวมถึงโถสุขภัณฑ์สำหรับสร้างห้องน้ำให้กับผู้ประสบอัคคีภัย ที่ยังคงต้องอาศัยอยู่ภายในเต็นท์ชั่วคราวได้ใช้ ทั้งนี้เพื่อป้องกันการเกิดโรคระบาดจากการขับถ่ายที่ไม่ถูกสุขอนามัย ธนิดาสุสวัสดิ์ ไทยพีบีเอส รายงาน